สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมิ้นจำวันวันวันที่สามสิบนะคะ วันนี้เราจะมาหั่นผักกันนะคะทุกคน เพราะวันนี้เรามีเมนูน้ำพริกปลาทูนั่นเองค่ะ มิ้นหั่นไปหมดแล้วนะคะ อยู่ในหม้อนี้ ที่เหลือเราก็จะทำหน่อไม้ เท่านั้นเองไม่ได้มีอะไรเยอะเลย ไม่เห็นหรอกทุกคนไม่เห็นแน่ๆค่ะ แล้วก็นี่คือผักที่เราจะเอาไปต้ม กัน แล้วทำไงแม่พริกเหรอย่างพริกนะคะ
ล้างแล้วล้างแล้ว
ล้างเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะมาลงย่างกันแล้ว ไป มือแม่เหี่ยวจัง
เดี๋ยวถ่ายถ่ายมือทำไม
เอาต้องถ่ายคนมือทำด้วย ให้เครดิตคนทำ
อือหือ ต่อไปก็ย่าง
ต่อไปย่างอะไร
ย่างกระเทียมหัวหอม
ไม่เคยทำนะ
อืม
ถ้าขาแม่มันไม่ค่อยดีอะ
มันจะหลุดไหมนะ
ขาย่างอะ
ก็ดู
อ่ะ กินทุกแม่เอาด้วยปะแม่เอาด้วยคน
ย่างก่อนไม่เอาแม่ไม่เอาแม่ไม่เอา
ทำไมอ่ะ
แม่ไม่ชอบก้น
ไม่เอาไว้ดูต่างหน้า
หอมย่างกระเทียมย่าง
หาเยียวแล้วกันนะ ก่อนทำอะไรอ่ะ
ทาเยลไม่ได้ ทาล้างมือแล้วทาเยลเดี๋ยวตายห่าอะไรกับข้าว
นี่ไงเอานี่ใส่เข้าไปดิเนี่ย
เอาแม่ใส่เลย
ก็หอมกระเทียม
หน้าตาน่าเกลียดจัง
เนี่ยมันไม่กินนะ
ไม่อร่อยปะ
กินแล้วก่อนเลย ดำทีเนี่ย
ไม่เป็นไรชอบกินดำ
อืม แล้วมันเด้งก็กิน
ๆอืมอร่อย แปลกๆค่อยๆแปลก
อันนี้มาสิตะกร้ามาให้แม่ดิ ตามก็นี่กระเทียมอะไร
สมัยก่อนเนี้ยเวลาเขาเลือกคู่อ่ะ คู่กันที่การตำ
อืม
ใช่ป่ะ
ครับไม่รู้
สมัยก่อนเขาบอก
ตำน้ำพริกใช่ไหม
ใช่ ถ้าตำอย่างเงี้ยเขาไม่เลือก เนี่ยตำยานยานเงี้ย จริง แม่ต้องตำเงี้ย <laughs> เขาถึงจะเอาเป็น เป็นลูกสะใภ้
โอ้โห
ต้องเละขนาดไหนอะ
ก็ตาให้มันละเอียดแน่ ใส่ปลาทูเดี๋ยวใส่ปลาทู
บอก
ฟังฟังเสียง
ไปตำถี่ยิ่งก็จะได้มีผัวไว โบราณเขาบอก
ฟังเสียงด้วยไง
อืม
ทำถี่ด้วยไง
อืม
อืม
ถ้าเป็นมิ้นท์นะมิ้นท์ปั่นเลย
อืม
สะอาดแล้วเอ้ยไม่ใช่สะอาดสะดวกรวดเร็วแล้วก็ละเอียด แล้วค่อยเอามาตำรวมกันทีหลังปั่นให้เสร็จก่อนแล้วก็มาคลุก เขาทำกันสมัยเนี้ย ก็จะละเอียดยิบเลย
อืมไม่ต้องให้ละเอียดถึงขนาดนั้นนะ รอก่อนก็ได้รอรอปลาทูก่อน
เมื่อยแขน
รอปลาทูก่อน
ไอ้คนแก่ปะถู
พอแล้ว
ทำไมอะ แม่ทำไมต้องพอด้วย เดี๋ยวเรารอจนเสร็จเลยไหมไม่ต้องตำแล้วแหละเพราะนี่ก็ตำแล้วแหละเดี๋ยวเสียเวลาตำหมดเวลาคิดไปเยอะจัดไง
ชาติพอดีไม่ชื้อไม่หวานไม่อะไร